นี่เจออีกแล้วครับเห็ดผึ้งหวาน ดอกงามๆขาเบ้อเร่อเลย นี่ครับนี่เจอนี่สองดอก ดอกคำตูม เห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งหวายครับ นี่ นี่เจอเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งยุงแล้วครับ นี่หลายดอกเลยนะนี่ นี่ครับ ไม่รู้เห็นป่ะนะ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานาจังครับวันนี้เข้าป่าครับ อยู่เขาไม้แก้วครับเข้าป่าหาเห็ดครับเห็ดป่า เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าเป็นไง ไปครับ อืม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ งามเลย ครับนี่ครับเข้าป่าเห็ดเจอครับดอกแรก เห็ดผึ้งฝะผึ้งผึ้งหวายครับ นี่ นี่อยู่นี่ครับ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่สองดอกสามดอก แกงแซ่บเลยครับเห็ดอย่างเงี้ย หาต่อครับ ครับนี่เจอนี่สองดอก ดอกคำตูม เห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งหวายครับ นี่
เออมันต้องสอง
นี่ขากรอบ โหดอกแข็งเป๊กเลย
แหมอย่างสวยอะ
เอออย่างสวยเลย
แข็งเป๊กอะ
เราก็มองด้วยนะนะ
กรอบเห็ดผึ้งหวานดอกงามๆเลย นี่
ถ่ายรูปยัง
ถ่าย
ถ่ายไหม
ถ่ายแล้ว
ไหน
นี่
อู้ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
จะให้ถ่ายก่อนไม่แย่งหรอก
ไม่เจออีกแล้วครับเห็ดผึ้งหวาน ดอกงามๆ ขาเบ้อเร่อเลย นี่ เดี๋ยวไปลุ้นหาต่อ เจอแล้วครับเห็ดผึ้งขากรอบ ผึ้งหวานนี่ นี่ ดอกตูม นี่ครับ นี่ครับเจออีกแล้วสองดอก
แม่ข้ามไปฝั่งโน้นไหม จะเดินลงไปในน้ำที่ไหนเลย ไม่มีใครเห็นใครเข้าไปตัวตรงนั้น
นี่
เนี่ยได้หลายแล้ว
คำนี้เจอเห็ดหน้าแร่หนึ่งดอก โอ้โหแข็งงามๆเห็ดหน้าแร่
อะไรนะนะ เออนั่นแหละตรงนั้นหาอีกมันมีป่ามันได้นั่น
นู่นดอกนี่ดอก เห็ดผึ้งแดงครับ นี่ดอกงามเลย
ยังไง อะไรเขาเคลียร์หมดเลย
อืม นี่ นี่ดอกหนึ่ง
ป่า
นี่ นี่เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งนกยุงครับ นี่เจอเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งนกยุงแล้วครับ นี่หลายดอกเลยนะนี่ นี่ครับ ไม่รู้เห็นป่ะนะ นี่สองดอก งามๆครับ นี่ดอกนึงสองดอกเลย อือหือ นี่งาม ผึ้งนกยุงครับ ตัวนี้ครับดอกนึง อยู่ใต้ใบไม้ ผึ้งนกยุงครับ อืม อืม ใช้ได้อยู่ ดอกหนึ่ง ครับมาดูผลงานวันนี้ครับเก็บเห็ดป่าครับป่าเขาไม้แก้วครับนี่ ได้เห็ดขากรอบเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งแดงเห็ดนกยุงครับพอได้แกงครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ